เอาล่ะสวัสดีฮะนะและขอต้อนรับกลับเข้าสู่ part ที่ 4 ของ Pokemon Alpha Sapphire Walkthrough นะ ซึ่ง part ที่แล้วเราก็ได้ไปสู้กับแก๊งอาควาและผ่าน Petalburg Woods มานะฮะซึ่ง part นี้เราจะมา ตะลุยหาอะไรก็ตามที่ต้องทำในเมืองนี้นะฮะ ถนนหมายเลข 115 ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วถนนหมายเลขนี้ไม่มีโปเกมอนให้จับนะฮะ ยกเว้นเราจะมีไอ้เขาเรียกว่าเครื่องไอ้ตกปลามาตกปลาตรงนี้นะแต่ว่า นอกจากนั้นเราก็จะได้แค่ บอลตรงนี้หนึ่งลูก ซึ่งก็คือซิงค์นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่น่าจะใช้เท่าไหร่ เฮ้ยไปฝั่งนู้นยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรฮะกลับไปก็ได้ ซึ่งต้องบอกเลยวันนี้ก็ยังเป็นวันอาทิตย์ที่ผมอัพคลิปแรกอยู่นะฮะซึ่ง ถ้าทุกคนดูก็คงจะเป็นวันอังคารหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิด น่าจะใช่นะ เพราะว่าผมอัพวันละคลิปนะครับผม แล้วก็ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย potion นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหญ้าแห่งใหม่แล้วนะฮะก็เราก็หวังว่าเราจะไม่เจอ โปเกมอนแห่งซวย เหมือน 2-3 รอบที่ผ่านมานะครับ เจอเทรนเนอร์ก่อนไม่เป็นไรสู้กันก็ได้ครับ แล้วเรามารอลุ้นกันว่าไอ้ครั้งนี้จะมีตัวอะไรให้เรามาเข้าทีม เจอเวิร์มร่างสุดท้ายของเราหน่อยไปไง เวิร์มใช้กัส พายุหมุนโอ้โหเกือบตาย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ผมว่าอย่างนี้เราลุยยิม2สบายแล้วครับเนี่ยยิมต่อสู้เนี่ย แต่ยิมแรกอาจจะ ลำบากหน่อยสำหรับเจ้าเวิร์มนะแต่ว่าเราก็ยังมีทรีกับวิงนะฮะที่ยังสู้ได้อยู่ พูดถึงต่อสู้ให้ฝ่ายส่งมาช้อมออกมา นี่ยิงพายุเข้าไปฮะ ไม่ตายเลี้ยงไม่ต่อ เรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่า เราจะสามารถจับตัวอะไรได้หรือเปล่านะฮะ มันจะมีตัวโผล่มาจากหญ้าให้เราจับไหมเนี่ย ออกมาหน่อยเถอะออกมาหน่อยออกมาหน่อย อยู่ไหนเอ่ยนี่เอง หันไปหันไป หันไป ผมเสียวผมไม่กล้าเข้าไปหาใหม่แล้วกัน เฮ้ยจะออกมาไหมเนี่ย ผมอยากรู้จังเลยว่าแถวนี้มีอะไรให้จับบ้างเนี่ย เฮ้ย นั่นก่อนเลยเราต้องมาเอา repel ก่อนนะฮะ อ้าวนั่นไง แหมอีกฝ่ายส่งเวิร์มออกมา พูดถึงความเกลียดชังนะฮะ จัดการไปเลย วิงเวล11แล้วฮะ ตามทรีมาติดๆเลยฮะตอนนี้ โอเคงั้นเรา ไม่เป็นไร ใช้เวิร์มสู้นะฮะ เพราะเดี๋ยวตอนเข้ายิมผมเชื่อว่าเราจะไม่ได้ใช้เวิร์มแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ฝ่ายส่งซิลิคูนลงมา ทั้งที่เราเป็นโปเกมอนธาตุแมลงเหมือนกันนะ แต่เราก็ เขาเป็นธาตุบินด้วยนะ เลยสู้พวกนี้เลยสู้ไอ้เจ้าคนจับแมลงนี้อย่างสบายนะฮะ เฮ้ย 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 สกิตตี้ ผมอยากได้สกิตตี้มากครับ ไม่ทราบว่าจะมีออกมาให้จับอีกไหม แต่ก่อนอื่น ต้องสู้กับคนนี้ก่อนนะ Last นั่นเอง Last Janice เหรอ ไม่ใช่ Janice แน่นอนอะ Janice Nice Janice สู้เรานะฮะเขาส่งตัวอะไรออกมาเนี่ย มาริว แล้วก็พายุไปแล้วกัน อุ้ยอึดเหมือนกันเนี่ย อุ้ยโลเอา แหมไม่แรงเลย เป็นท่าที่จะแรงขึ้นทุกๆ turn นะ แต่ว่า ผมเชื่อว่าเราจะได้สามารถฆ่ามันก่อน อุ้ย ทำไมมันแรงขึ้นขนาดนั้นเลยวะ เราก็สามารถ จัดการมันก่อนที่มันจะจัดการเราได้นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้วิงตอนนี้เวิร์มเวลเยอะสุดในทีมแล้วเนี่ย เวิร์มเรียน Absorb เหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็เข้า ยิมสบายเลยสิครับอย่างเงี้ย เปลี่ยน String Shot เป็น Absorb นะฮะโอ้ยใช้ได้เว้ยเวิร์ม แต่เราก็ยังเดินมาในป่ามาเรายังไม่เจอ Pokemon เลยนะฮะเนี่ย ผมอยากได้สกิตตี้อ่ะเอามาให้จับหน่อยเร็ว เฮ้ย เอ้า ผมเผลอเดินเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ดิ สกิตตี้ลูกทำไมลูกอยู่ไกลจังอะ อย่างนี้จะไปถึงไหมเนี่ย โอ้สกิตี้ เย้ ได้สกิตี้แล้วครับ ได้เจอนะได้จับหรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะ เฮ้ยสกิตี้เวล8เลยนะครับเราทำการ absorb กันดูดเลือดเราขึ้นมาฮะ ถ้าติดคีสกิตี้ตายนะ เอาจริงผมไม่รู้ว่าสกิตี้ทำอะไรได้นะครับผม ว่ามันต้องเป็น Pokemon ที่ไม่เก่งแน่นอนนะฮะแต่ว่า มันน่ารักนะฮะทำยังไงได้ ผมต้านทานความน่ารักของสกิตี้ไม่ไหวครับผม จริงๆ อ่ะเฮ้อ อุ้ยติดขี้ เกือบตายสกิตี้ใช้ Baton Pass โอ้โหเป็นตัว set up นี่หว่า โยน Pokemon ออกไปครับ เรียบร้อยครับผม จับสกิตตี้ไว้ได้แล้ว Registration complete นะฮะ ซึ่งผม ชื่อของสกิตตี้อาจจะต่างจากคนอื่นออกไปนะซึ่งผมจะไม่ได้ตั้งจาก ไม่ได้ตั้งจากชื่อนะฮะไม่ได้ตั้งจากชื่อจริงของมันนะฮะสกิตตี้ของเราชื่อว่าเนโกะนะฮะสำหรับในถนนหมายเลข116เราก็ได้ Pokemon มาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มี มันก็ไม่มีความหมายนะที่เราจะต้องเดินไปเดินมาต่อไปนะฮะ เจอเนี่ยไฮเกอร์คลาร์กเหรอ เฮ้ยคลาร์กชื่อเหมือน ไอคนในไอ Fantasy Life ที่มันเก็บค่าหัวเลย Absorb ฮะ เชื่อว่า1ทีตายนั่นไงคูณ4ติดคีด้วย ส่งจีโอดูตัวที่2มา เราก็ Absorb ต่อให้อย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ตายเว้ยตัวนี้มี Sturdy ครับ นั่นไงเชฟโรเอามาน่าจะไม่แรงมากเท่าไหร่นะ โอ้โห โอ้โห ถ้าติดคีตายไปแล้วนะเนี่ย เราดูถูกไม่ได้จริงนะเนี่ย ร้ายกาจมากครับจิโอดุส แหมเคลิร์กเกือบฆ่า Pokemon ผมเลยไหมล่ะ ไปทำอะไรอ่ะ นะ X Special Attack โอเคครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรใช้สำรวจแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นรูลับสำหรับ เขาเรียกว่า สร้างฐานทัพลับนะฮะ เพราะตรงนี้เราก็ยังเข้าไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่มีท่าคัดนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เราไปสำรวจถ้ำกันก่อนดีกว่า Rustov Tunnel นะ ซึ่ง ใน Rustov Tunnel ก็ถือว่าเป็นสถานที่ใหม่นะเพราะฉะนั้นเราสามารถ จับ Pokemon ในนี้ได้นะฮะ ดูซิว่าในนี้จะมีตัวอะไรบ้าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ในนี้จะมีเพียง Pokemon เพียงตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือวิสเมอร์นะครับผม เฮ้ย เราต้องจับนายมาแล้วทำเป็นครอบครัวตัว W ให้ได้เลย เวิร์มวิงวิสนะครับผม Echo Voice จะตายไหมวะเนี่ย ไม่ตายครับ Echo Voice เป็นท่าที่จะแรงขึ้นทุก turn หรือเปล่าวะ ถ้าใช่นี่ผมเสร็จแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราติดคีย์ฮะ เราเพิ่มเลือด อยู่ อ๋อไม่ใช่นะ อีกฝ่ายใช้ Astonish มา เรา save ไปก่อนนะ เราเปลี่ยนตัวออกมาเป็นทรีนะฮะ แล้วค่อยจับดีกว่า อุ้ย ก่อนที่มันจะตายนะฮะ โดน Echo Voice อีกแล้ว ไม่น่าเป็นอะไรนะฮะ แล้วก็โปเกบอลออกไปอีกลูกฮะ อุ้ยไม่เข้าบอลเว้ย อีกทีนึง ถ้าบอลหมดนี่ผมฮาเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่เข้าบอลอีกแล้วเหรอทำมันดื้ออีกวะ โอ้โห ตีแรงกันแน่ หนึ่งครับ ผมกลัวมันติดคีเราต้องฮิวขึ้นมาก่อนครับ เราต้องฮิวตัวเองก่อน มี potion เหลืออันหนึ่ง อุ้ย มีคนทักเฟซมา ขอโทษกับเสียงเฟซบุ๊กด้วยนะครับ เพราะผมเปิดเฟซบุ๊กค้างไว้ แล้วก็เพิ่งอัปเดต Pokemon part แรกขึ้นไปด้วยก็มีคนคอมเมนต์มาบ้าง โอเค โปเกมอนเหลือ7ลูกครับ นี่ลูกที่3มาแล้วเนี่ย ติดหน่อยเฮ้อะ 1 2 3 เรียบร้อยครับ แล้วสำหรับถ้ำนี้นะฮะเราก็ได้ Pokemon ที่จับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจับ Pokemon ในถ้ำนี้ได้อีกแล้ว ถึงในถ้ำนี้มันก็จะมี Pokemon ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ก็ ซึ่ง Pokemon วิสเมอร์นะเราจะตั้งชื่อเรียกว่าวิสนะฮะเพื่อไปเสริมกับในครอบครัว ของเรานะฮะครอบครัวเหล่าพี่น้อง วิงเวิร์มวิสนะฮะเรามาดู stat ของวิสกันเถอะว่ามันจะมีอะไรบ้าง Soundproof นะ Ability ลด Defense เพิ่ม Speed นะฮะทำให้รู้สึกว่าทุกตัวเรานี้มันลด Defense เพิ่ม Speed ลด Defense เกือบทุกตัวเลยวะ Tree ก็ลด Defense นะฮะ Wing ก็ลด Defense นะครับ ส่วน ไอ้ Wish ก็ลด Defense เหมือนกัน แล้วถ้ำนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะออกก่อนดีกว่าเฮ้ยเจออีกตัว วิสตัวที่สองนะฮะ แต่ว่าเราไม่สู้กันเราหนีกันดีกว่า ออกถ้ำกัน โอเค เราหมายเลข116เราจับ Pokemon มาแล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจับได้อีก งั้นเราวิ่งกลับไปที่เดิมกันดีกว่าฮะเฮ้ยทำไมรู้สึกผมวิ่งมาผมไม่เจอ Pokemon สักตัวเลยวะเนี่ย นั่นไงพูดถึงแล้วเจอเลยไม่น่าเลย เทโร่นะครับ แหม Pokemon นกที่ทำเราหวาดเสียวมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะฮะ เพราะตอนนั้นนี้ทีมเรานี่แพ้ธาตุนกทุกตัวเลยนะฮะธาตุนกอะธาตุบินทุกตัวเลย กลับมาที่รัสโบโรยิมนะครับรัสโบโรซิตี้แล้วตอนนี้เราจะ รู้สึกว่าเราจะไปสู้ยิมเลยดีกว่าไหม ไหนๆก็สัญญากันใน part ที่แล้วแล้วนะว่าจะมาสู้ยิม โอเคทีมเรามี5ตัวนะตอนนี้ คือกะไม่ได้กะใช้ทั้ง5ตัวหรอกครับคือจับไว้ก่อนฮะเผื่อว่า Pokemon เราตายอะไรอย่างงี้จะได้เอามาแทนที่ได้นะฮะ โอเคงั้นเราเข้าสู่ยิมกันเลย อายาร็อกแซนสวัสดี เธอเป็นเทรนเนอร์หน้าใหม่ละสิ ฉันคือร็อกแซนหัวหน้ายิมของรัสโบโรซิตี้ อายา เราต้องฝ่าดงฟอสซิลพวกนี้ไปใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมขออนุญาตเอาวิงมาไว้เป็นอันดับ1นะครับแล้วก็ทรีอันดับ2ฮะเพื่อว่า หาก ไอ้ Geodude อีกฝ่ายมี ability sturdy นะฮะเราจะไม่ตายนะฮะ เราจะได้ไม่เสี่ยงต่อการใช้ เจ้าเวิร์มนะฮะส่งวิ่งออกไป Water Gun ไม่น่ามีปัญหามากนะสำหรับยิมนี้ เห็นไหมครับเนี่ยมี Sturdy แล้วเขาก็จะยิงกลับมาด้วยอ้าว นึกว่าจะยิงค่าถีบกลับมาสิ เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นสถานที่เก็บเลเวลที่ดีของเจ้าวิงนะฮะ เค เฮือ โทษทีเมื่อกี้ไปปรับ setting อะไรมานิดหน่อย เฮ้ย ตัวนี้ทีเดียวตายไหม คนที่สองนะฮะ Youngster Tommy ส่งจีโอดูมาอีกแล้ว รู้สึกว่าทั้งยิมนี้จะมีแค่จีโอดูใช่ไหม นั่นไงมี Sturdy อีกแล้ว โหเป็น Tackle ที่แรงมากครับ วิ่งเลเวล11แล้วครับ โอเค มาต่อกันด้วยคนนี้ youngster คนสุดท้ายนะฮะ รู้สึกคนนี้จะเป็นลาสหรือเปล่า หรือว่าสกูเกอร์ สกูคิด จอร์เจียนะครับผม ส่งจีโอดูอีกแล้ว โอ้โห มีตัวอื่นบ้างเถอะพี่ ล็อกแซนสอนใช้แค่ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วตัวนี้ก็ไม่มี Sturdy ซะงั้น ครับ เราถึงแล้วนะฮะ gym leader ร็อกแซน ผมจะทำการนำเจ้าทรีมาไว้ข้างหน้าสุดนะฮะ เพราะเจ้าทรีเราไม่ได้ เผยไตไม่ได้สู้อะไรมานานแล้วนะฮะ อย่างที่คาดไว้เลย ฉันรู้แล้วแหละว่าเธอน่ะ ต้องมาถึงฉันอยู่แล้ว เอาละฮะ gym leader คนแรกนะฮะที่เราจะได้สู้กันในภาค Alpha Sapphire นะร็อกแซนนั่นเอง gym leader ร็อกแซนเป็น gym leader ที่ใช้หินนะ แล้วเธอก็มี Pokemon 2ตัว ซึ่งตัวแรกก็ไม่น่าแปลกใจนะ เป็นจีโอดูนั่นเอง เราก็ส่งทรีออกไปฮะ เฮ้ย เป็นพื้นที่ในการต่อสู้ที่เท่มากเลย เราก็ทำการ Absorb ไปนะฮะ ไม่ตายว่ะ <laughs> ว่ะ ไม่ตายนะฮะ เฮ้ย อีกฝ่ายใช้ potion นะ เราก็ Absorb คืนมาอีกรอบฮะ ไม่ตายอยู่ดีนะครับ เราจะทำการ Quick Attack นะฮะ เอ๊ะไม่ลดเลยอ่ะ เฮ้ย ติดคีแน่เลยอย่างเงี้ย นี่ขนาดไม่ติดคีเลยนะครับ นี่ไม่ติดคีใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห รุนแรงเหลือเกินนะฮะ ขนาดไม่ติดคีเอาเราเกือบตายแล้วเนี่ย สงสัยเพราะเราเลเวลแค่12นะฮะเรา เขาเลเวลอุ้ย14เลยเหรอ โนสพาสนะเวลมากกว่าเราถึง2เลเวลนะฮะ เอ๊ะดูได้แค่นั้น อีกฝ่ายใช้ Rock Tomb มาตายไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเสียวหมดเลย ไม่มียาแล้วครับยาเราหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนตัวทันทีเลยเนี่ย ผมไม่อยากออกไป หาวิงโดยตรงนะฮะเราจะเปลี่ยนเป็นเนโกะออกมาก่อนนะฮะ โอ้โหเครียดอะยาหมดนะฮะตอนนี้ อีกฝ่ายใช้ Harden นะฮะผมไม่น่าเป็นปัญหากับเราเพราะว่าเราใช้ Special Attack ในการโจมตีอีกฝ่ายอยู่แล้วนะ เราทำการ Sing ฮะ เพื่อให้มันหลับนะฮะ เรียบร้อยฮะ เราทำการเปลี่ยนออกมาเป็น วิงนะครับผม เพราะว่าถ้าเปลี่ยนออกมาเป็นทรีนี่อาจจะตายได้นะ ถ้ามันตื่นขึ้นมาแบบ เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย วิ่ง เราเชื่อมั่นในตัวนายนะทั้งทีมเชื่อมั่นในตัวนายนะ ทำไมมันอึดขนาดนี้เนี่ย วิ่งติดขี้ในลูก ยังหลับอยู่อีกเธอหนึ่งครับ วิ่งวิ่ง เจ้าต้องทำได้ yes สุดยอดมากครับโอ้ยเมื่อกี้ โอ้ยยากกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยเฉียดฉิวมากครับเมื่อกี้ วิ่งเวล12แล้วนะฮะ ได้ท่า Mist เป็นท่าลด stat ที่บวกมานะ Mega Drain ครับ Mega Drain เอาไปเปลี่ยนกับท่า Absorb นะฮะ เพราะว่า Absorb มันเบาอะ มัน Mega Drain จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึง ในที่สุดเราก็ชนะแล้วครับ Gym Leader ร็อกแซนได้ตังค์มา 1,680 โปเกดอลลาร์นะฮะ เข้าใจแล้วล่ะ น่ารับนี่ไปครับ เข็มกัดหินนะครับผม ของร็อกแซนนั่นเอง แล้วก็ได้ TM 39 Rock 2 มานะครับ ไอ้ท่าแรงๆที่เขาใช้ใส่เราเมื่อกี้ โอ้โหโคตรจึกอ่ะ โอ้โห ต้องกลับไปที่ center อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ อะไรกันอ่ะหลีกทางไปหลีกทางไป เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย professor เฮ้ย รอด้วย อย่าเอาพวกนั้น อย่าเอาชิ้นส่วนพวกนั้นไปนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย ก็โห แก๊งอาควา อาละวาดระบาดระเบิดอาละวงอาละเวทอีกแล้วนะครับ ก็ เรื่องราวนั้นก็คงต้องเก็บไว้สำหรับตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำอะไรมากๆมายนะ ตอนหน้าตอนไหนเราทำอะไรกันต่อ โปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ